สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับ ผมอยากจะพูดถึงจะตอบประเด็นของท่านวิทยากรนั้นคือปลายน้ำจะพูดถึงต้นน้ำก่อนนะฮะท่านวิทยากรทั้งสองท่านได้พูดมาเรียนวิทยาศาสตร์นั้นดีอย่างไร ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วดังนั้นผมจะพูดว่ายุทธศาสตร์ในการที่จะดึงบุคคลที่จะเข้ามาเรียนวิทยาศาสตร์นั้นบิดามารดากับนักตัวนักเรียนเอง ปัจจุบันนี้บิดามารดาของผู้ปกครองหรือผู้ปกครองนั้นต้องเปลี่ยนต้องรู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเริ่มตั้งแต่ในการกินอาหารท่านมากินอาหารอันนี้ท่านกินอาหารไปแล้วเนี่ยท่านคำนวณด้วยว่าท่านกินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเท่าไหร่ นั่นเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าท่านรู้จักวิทยาศาสตร์อย่างมากเลยมีทัศนคติหมายความว่าท่านเปลี่ยนทัศนคติเดิมว่าวิทยาศาสตร์นั้น เป็นสิ่งที่ว่าด้วยความจริงตามธรรมชาติและสามารถที่จะอธิบายธรรมชาติโดยหลักทางวิทยาศาสตร์คือ scientific method ได้คือวิธีการทางวิทยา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 เจน อันที่สองนอกจากเปลี่ยนทัศนคติบิดามารดาให้เข้าใจทางวิทยาศาสตร์และจะต้องเข้าใจ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนว่าอาชีพนักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เราเป็นอย่างที่อาจารย์สุนันทาพูดว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์อาชีพหรืออาชีพนักวิทยาศาสตร์ต่างกันนะฮะชัดเจนอย่างนี้ อาจารย์แนะแนวต้องเข้าใจว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้มีหลากหลายอาชีพและเอาพุทที่จบมาผมจะพูดปลายน้ำนะฮะนี่ต้นน้ำนะฮะนอกจากนั้นเป็นเเกิดสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ว่าเราต้องเตรียมกำลังพลทางวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนกระทรวง วิทยาศาสตร์ต้องมีแผนกระทรวงพลังงานต้องมีแผนว่าจะผิดคนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่และให้มหาลัยเนี่ยรับรองว่าเราจะผิดนักนิวเคลียร์เท่านั้นเท่านั้นรับรองเป็นอย่างนี้เป็นต้นมาพูดถึงกลางน้ำ ต้นน้ำ นะฮะ เมื่อเข้ามาสู่กลางน้ำเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยมหาลัยของรัฐนี่มียี่สิบห้าแห่ง ยี่สิบห้าแห่งรวมทั้งมหาลัยเอกชนด้วยหลายมหาลัยก็มีคณะวิทยาศาสตร์เรามีที่ประชุมคณบดีวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยเรามีทุนเกี่ยวเกี่ยวกับส่งเสริมผู้ที่เรียนดีทางวิทยาศาสตร์ซึ่งอาจารย์ดรสุนันทา เป็น เป็นเป็นผู้ง่ายๆว่ารับผิดชอบถึงตัวผู้เรียนคือนักเรียนเมื่อเข้ามาเรียนแล้วต้องมีความตั้งใจให้ดีในการเรียนวิทยาศาสตร์อย่าท้อถอยอันที่หนึ่งเราต้องอดทนอดทนพูดคำว่าอดทนกับตัวเราและเราเรียนวิทยาศาสตร์นั้นเพื่อใคร เพื่อหนึ่งเพื่อตัวเราสองเพื่ออาชีพในอนาคตสามเพื่อประเทศชาติของเราเราจะเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นก็ดีประเทศเกาหลีก็ดีเกาหลีนั้นพัฒนากำลังคนทางวิทยาศาสตร์มากเขาถึงได้เจริญกับเราไม่ว่าทางด้าน pure science ก็ดี applied science ก็ดีอันนี้เป็นกลางน้ำนะฮะส่วนปลายน้ำนั้นเมื่อจบออกจากมหาวิทยาลัยมหาลัยไปแล้วเราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นครูวิทยาศาสตร์หรือทำอาชีพต่างๆตามที่กพได้บอกแล้วว่าเราสามารถที่จะมีอาชีพและสามารถที่จะประกอบอาชีพเอกชนได้เราสามารถคิดงานนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ถามตอบคำถามท่านวิทยากรว่าวิศวะเคมีกับ เพียวเพียวเพียวเคมีต่างกันอย่างไร วิศวะเคมีก็เรียนทางด้าน Applied Science ที่เอาไปใช้นะฮะส่วน Pure Science นี้เราเรียนรู้ว่าไปอย่างไรนะฮะมีกลไกมีระบบอย่างไรแล้วค่อยเอาผลอันนี้ออกไปใช้ท่านจะเห็นว่าในประเทศไม่ว่าอเมริกาก็ดีญี่ปุ่นก็ดีในปัจจุบันนี้ได้หันมาศึกษาและให้ทุนอย่างมากทางด้าน Pure Science ดังนั้นประเทศไทยเรายังขาด Pure Science เป็นอย่างมาก ท่านนักเรียนที่รัก เดี๋ยวนี้เรามีสสวทมีโอลิมปิกวิชาการอย่างมากมายที่ส่งเสริมให้ท่านไปประลองแข่งขันฝีมือกับชาวต่างประเทศรุ่นพี่ท่านไปได้ที่หนึ่งโอลิมปิกทางคณิตศาสตร์ก็ดีชีวะก็ดีเคมีก็ดีฟิสิกส์มีก็ดีทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย อย่างนี้เป็นต้นผมคาดว่าท่านที่รับฟัง คงจะใคร่ครวญไตร่ตรองและเอาไปคิดว่าจะส่งบุตรหลานของท่านเนี่ย ของประเทศไทยประเทศไทยต่อไปในอนาคตขอแค่นี้ก่อนครับครับ
ครับขอบ ครับขอบคุณครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ทราบอาจารย์พอทราบไหมครับว่าอัตราส่วนของมหาวิทยาลัยที่รับ นักศึกษาเข้าคณะวิทยาศาสตร์เนี่ย มากน้อยแค่ไหนครับทางอาจารย์สุนันทาทราบไหมฮะ แล้วก็อัตราการแข่งขันแข่งขันหมายถึงว่าเวลาสอบตรงหรือว่าแอดมิชชั่นเนี่ยเขาต้องแข่งกับคนอื่นมากแค่ไหนอย่างวิศวะเนี่ยโอ้โหเป็นคณะ top hit ใช่ไหมฮะหรือแพทย์ top hit อัตราส่วนการแข่งขันระหว่างเด็กที่สมัครสอบกับเด็กที่สอบได้เนี่ยมันน้อยทีนี้วิทยาศาสตร์เป็นไงครับเผื่อน้องๆสนใจว่าเอ๊ะนั่นเรียนวิทยาศาสตร์ดีกว่าตัวแข่งมันน้อยอย่างนี้
คือในในภาพรวมของวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศอาจจะตอบได้ยากนะคะ
ครับ
เอาขอขอเอาตัวเลขที่เป็นของมหาลัยที่ตัวเองดูแลก็แล้วกันนะคะเป็นของมหิดลเนี่ย
มหิดล ครับ
นะฮะครับ
ค่ะ
ก็ก็
ครับ
ก็เป็นอัตราที่ส่วนที่สูง
อ่าที่สูง
ค่ะ ค่ะที่สูงค่ะคืออาจจะอันนี้เวลาเวลาที่น้องๆอยากจะเรียนในมหาวิทยาลัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้าเราไปดูคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความหลากหลายมากเลยว่าสาขาที่เขาเปิดสอนเนี่ยไม่เท่ากัน
อ่า
ครับ
นะคะคือเราอาจจะมีเอาเอาในมหาลัยที่เป็นของรัฐที่ชัดๆมี ยี่สิบสี่ แห่งเนี่ยนะคะในสาขาเนี่ยแตกต่างกันบางบางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีทั้งสาขาพื้นฐานมีทั้งสาขาประยุกต์แทบทุกมหาลัยเนี่ย จะมีสาขาพื้นฐานอยู่บ้าง ตอนนี้ประเด็นที่มีปัญหาแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องให้ทุนกับนักศึกษาเพื่อที่เป็นตัวดึงดูดให้คนมาเรียนวิทยาศาสตร์เยอะๆเนี่ยจะเป็นสาขาพื้นฐานแล้วก็สาขาขาดแคลน เช่นเคมีฟิสิกส์ชีววิทยาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์นะคะซึ่งอาจารย์ก็ทราบแล้วว่าตรงนี้พอเราขาดแคลนแล้วเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอเน็ต คะแนนต่ำมากในสาขาแต่ถ้าสมมุติว่าลองเจาะแยกลงไปนะคะว่าเป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะพอดีสมัยนี้เขารวมๆกันก็ยังไม่เห็นภาพ แต่ถ้าลองเจาะลงไปเนี่ยจะพบว่าฟิสิกส์มีปัญหา ถ้าฟิสิกส์พื้นฐานของประเทศเนี่ยไม่ชัดนะคะ พัฒนาประเทศได้ยากมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ถือว่าเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ถ้าไม่เรียนเนี่ยไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์ เราคุยกันด้วยสมการคณิตศาสตร์ปุ๊บเนืองเราเข้าใจหมดเลยสองหน้าสามหน้าหรือเป็นบทนะคะ ฟิสิกส์ก็เหมือนกันฟิสิกส์เนี่ยเป็นอะไรที่เอามา apply ใช้ได้ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์แพทย์ ต้องอาศัยฟิสิกส์ทั้งนั้น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนี้ถามว่าประเทศจะไปได้ไหม เราก็เลยอยากที่จะให้คนที่สนใจเรียนคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เนี่ยเข้ามาเรียนวิทยาศาสตร์เยอะๆ เคมีไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะเคมีเนี่ยค่อนข้าง apply ได้ ชีววิทยาไม่ค่อยเป็นห่วงคนอยากเรียนเพราะอยากอยากสอบสอบเข้าหมอได้ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ที่เราต้องเข้ามาเลย เข้ามาเรียนในคณะวิทยาศาสตร์เดี๋ยวจะให้ดูว่าเรามีกลไกที่จะพัฒนาคนที่เข้ามาเรียนในวิทยาศาสตร์อย่างไร เมื่อเทียบกับสาขาอื่นๆนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่อยากเรียนวิทยาศาสตร์อย่าเข้ามาค่ะ อย่าเข้ามาเป็นความทุกข์ระทม เพราะว่าถ้าท่านไม่เข้าใจว่าเรียนวิทยาศาสตร์เป็นอะไรเนี่ย
แสดงว่าถ้าเกิดไปสอบแล้วเลือกมันเรียงลำดับมาแล้วเผอิญไปติดนี่อย่าอย่าไปทำแบบนั้น
ไม่ต้องเข้ามาเลยค่ะ ท่านไปกวดวิชาที่ไหนก็ไปแล้วไปในวิชาชีพที่ท่านอยากจะไปไม่ต้องเข้ามาเพราะแม่นแล้วมาเลย
อ๋อ อ่า อ่าอย่าอย่าอย่าทำงั้นครับโอเคเลยครับ
ไม่เก่งไม่เป็นไรอยากเรียนวิทยาศาสตร์ชอบวิทยาศาสตร์เข้ามาให้ได้ก่อนนะคะ
ครับ ฮะ
เราจะพัฒนาค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับครับ
แล้วส่วนของมสว
อาจารย์ครับมสวแข่งเยอะไหมฮะ
เพราะมสววทบนี่ประมาณห้าต่อหนึ่งครับประมาณห้าต่อหนึ่ง
ตอนนี้เลือกอันนี้ง่ายกว่านะฮะมีทุนไหมอาจารย์
แต่ ครับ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  มีทุนฮะมีทุน
ครับ
เรามีทุนนะครับมีทุน แต่ถ้า ส่วนของมสวเนี่ยมันมีครูวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นครูครูวิทยาศาสตร์กันเลยนะ
แต่ถ้าสายวิทยาศาสตร์ปกติ
ยังน้อยน้อยอยู่ห้า
เคมีฟิสิกส์อะไรเนี้ยประมาณห้า
ชีวะ ประมาณห้าต่อหนึ่งครับครับครับ
ครับ ครับ
ผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งนะฮะมีเพื่อนจบวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จบมามาไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นนักวิจัยไปทำงานบริษัทประกัน นะครับเงินเดือนสตาร์ทนะฮะ ประมาณเกือบ สามหมื่น นั่นคือเมื่อเมื่อเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้ว
จบ
คือหลายๆบริษัทเนี่ยต้องการคนที่มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ไปใช้ในการคำนวณ
ครับ ครับ อาจารย์แชร์ผมแชร์ด้วยนะ
อ่า
ผมเจอน้องจบวิทยาศาสตร์มช ตอนนี้ตัดผมอยู่แอร์พอร์ตพลาซ่าเชียงใหม่เป็นช่างตัดผม ทำไมถึงแชร์อย่างนี้ เพราะว่าคนจบวิทยาศาสตร์ปีหนึ่งสองแสนคนนะ จบด้านวิทยาศาสตร์ปีละ สองแสนหกหมื่น คนกพบอกว่าอยากจะบอกว่าคนเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้ ถ้าเรียนเพื่อหวังจะไปรับราชการแล้วเลิก
เลิกคิด
เลิกคิดเลย แต่ถ้าเกิดไปเพื่อที่จะไปทำภาคเอกชน คิดให้เป็นนวัตกรรมเป็นไปได้ ผมขอแชร์แค่นี้
อืม โอเค
ก็ก็อยากจะเสริมนะคะว่า
ครับ
ถ้าเราถามว่าทำไมผลิตนักวิทยาศาสตร์มากๆเนี่ยนะคะ ในยุคหนึ่งเนี่ยกำหนดเลยว่าวิทยาศาสตร์ต้องการมาก เพราะฉะนั้นทุกการวางแผนที่ผิดนะคะ
วางแผนผิดนะฮะ
วางแผนผิดนะคะในการที่จะพัฒนากำลังคนตอนนี้เราต้องมาดูว่าวิทยาศาสตร์ที่เราจะผลิตเนี่ยผลิตอย่างไรให้มีคุณภาพ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะบอกว่าตอนนี้เราก็เลยจะต้องดึงดูดคนที่สนใจวิทยาศาสตร์จริงๆไม่ใช่ว่าเอาวิทยาศาสตร์มาแบบขอให้จบปริญญาตรีอะไรก็ได้แล้วไปทำอะไรก็ได้การผลิตตรงนี้ลงทุนสูงนะคะในแต่ละปีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนักเรียนที่เข้ามาอาจจะบอกว่าเสียค่าเทอมในมหาลัยของ
ครับ ครับ
แสน
ใช่ค่ะ
เยอะนะฮะ
ในขณะที่แพทย์เนี่ยเขาบอกว่า สามแสน บาทต่อคนนะคะของวิทยาศาสตร์อย่างน้อยเนี่ย
ฮะ
หนึ่งแสน บาท
ฮะ
แต่รัฐก็ไม่ได้ให้สนับสนุนตรงนั้นเยอะมหาลัยเนี่ยจะต้องไปพัฒนาที่จะดูว่าจะหารายได้มาสนับสนุนตรงนี้อย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าไปดูว่าเรียนวิทยาศาสตร์ในมหาลัยเอกชนจะแพงกว่านี้เยอะ
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้แต่เราก็ยังต้องการคนที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นกลไกของรัฐเนี่ยจะในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยหลายท่านก็คงจะทราบว่าเรามีโรงเรียนวิทยาศาสตร์ก็คือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะตอนนี้ก็ขยายไปที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยซึ่งมีอยู่ที่สิบสองแห่งทั่วประเทศจะมีห้องเรียนวิทยาศาสตร์เพราะนั้นก็อยากบอกเลยว่า น้องๆที่จบชั้นมสามอยากเรียนต่อในห้องเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยโรงเรียนจุฬาภรณ์ซึ่งอยู่ใกล้บ้านในแต่ละที่ก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งในขณะเดียวกันสพทในสังกัดสกอเนี่ยนะคะของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็เปิดห้องเรียนก็ให้โรงเรียนที่มีศักยภาพสูงจัดห้องเรียนวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะเรียกว่าเด็กที่สนใจวิทยาศาสตร์เข้ามาตรงนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์มีห้องเรียนที่เราเรียกโครงการวมวนะคะให้กับโรงเรียนอาจจะไม่กี่แห่งแต่ว่าอันนี้มีทุนสนับสนุนให้กับโรงเรียนนะคะแล้วก็ในส่วนที่ที่ระดับอุดมศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยอย่างที่ อย่างที่ทางกพบอกว่ามันมีโครงการให้ทุนแล้วก็มีโครงการที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ทุนพศขณะนี้เราได้กำลังคนวิทยาศาสตร์ซึ่งมีความสามารถสูงมากเลยอยู่ในมหาวิทยาลัยเพราะว่าทุนนี้กำหนดเลยว่าเมื่อจบแล้วให้ปฏิบัติงานเป็นในสถาบันการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็มาเป็นอาจารย์
ครับ ทีนี้เราเราเราอย่างที่ผมแชร์เรื่องของตัวเลขนี้มาเนี่ยเรามีแนวคิดหรือมีอะไรยังไงไหมฮะที่ว่าจะให้ความมั่นใจกับคนที่จบด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งเรากำลังบอกว่าวิทยาศาสตร์ดีมากเลย นะถ้าเขาเข้าไปเรียนแล้วเรา
เชิญเชิญคุณพรเพ็ญก่อนเลยครับ
ครับ
เออถ้าในส่วนของราชการเนี่ยนะคะก็มีตัวเลขอยากจะมาแชร์นะคะคือคืออันนี้เรียนเรียนเกินหน้าไปนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าเวลานี้ถ้าคนจะรับราชการเนี่ยมันก็มาได้สองทางคือหนึ่งรับทุนไปศึกษากับจบแล้วก็สอบเข้าบรรจุเข้ารับราชการ กรณีของทุนการศึกษาเนี่ยต้องเรียนให้ท่านทราบเลยนะคะว่าหนึ่ง หนึ่ง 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 สมมุติว่าประมาณสามร้อยทุนเนี่ยจะเป็นทุนทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยหนึ่งร้อยทุน
โอ้เยอะมากนะฮะอาจารย์
หนึ่งในสามเยอะมากค่ะเยอะมากแต่ว่าวิทยาศาสตร์นี่ก็จะเป็นทั้งในส่วนของวิทยาศาสตร์เพียวๆ
อืมเยอะมาก ครับ
แล้วก็ทางที่ apply ไปแล้วนะคะแล้วก็ ใน ในส่วนแต่ว่าเป็นรายละเอียดเนี่ยจะจะพูดใน session ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ยนะคะทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ยเป็นทุนพระราชทานนะคะปีหนึ่งเนี่ยมีเก้าทุนก็จะทุนทุนในสายวิทย์สายวิทย์คณะอะไรที่เราเรียกแบบโบราณเนี่ยก็จะแค่สองสองก็คือนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็แสดงถึงความ
ครับ
ความสนใจของรัฐบาลหรือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานท่านก็มองในแง่ของ ทุนทางสายวิทยาศาสตร์เนี่ยมากกว่านะคะทีนี้ถ้ามองถึงการเข้ารับราชการเนี่ยอย่างที่ได้เรียนในเบื้องต้นเนี่ยค่ะว่าการเข้ารับราชการเนี่ยมันต้องสอบขณะนี้นะคะเราก็เหมือนกับคะภาคกเนี่ยเป็นการสอบความรู้ความสามารถทั่วๆไปนะคะภาคขออันนั้นก็เป็นวิชาเฉพาะและภาคคอก็เป็น ดูความเหมาะสมกับตำแหน่งซึ่งจะใช้การสัมภาษณ์ทีนี้ในภาคแรกเนี่ยกพจะดำเนินการเอง ท่านทราบไหมคะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเวลาเราสอบเนี่ยคนสมัครสอบเท่าไหร่ ปีที่แล้วเนี่ยประมาณหกแสน
หกแสนคนนะฮะอาจารย์
ค่ะหกแสนคนที่อยากจะรับราชการนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรียนต่อไปนิดนึงเนี่ยค่ะโดยเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
นะคะที่ที่สอบผ่านอันนั้นก็คือกพเนี่ยกรองกรองไว้ให้กับส่วนราชการเพราะว่าขณะนี้เนี่ยสมมุติว่าท่าน อยากน้องๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์มันมีชื่อตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์เลยในราชการพลเรือนเช่นทำงานที่กรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ พอผ่านภาคกของกพแล้วเนี่ยท่านก็คือเอาใบนี้ถือไปเดินสมัครที่ส่วนราชการประกาศรับรัฐศาสตร์ นะคะ คนเนี่ยจะไปเป็นหมื่นเป็นพันถึงหมื่นแต่ถ้ากรมที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อย่างเช่นกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเปิดรับเนี่ยขณะนี้มีคนไปแข่งเนี่ยบางที่เป็นจำนวนสิบเท่านั้นค่ะหรือไม่ประมาณร้อยอย่างเงี้ยค่ะไม่เกิน
แสดงว่าโอกาสของ
โอกาส
โอกาส
วิทยาศาสตร์
ได้
จะ
เยอะ
งานเยอะ
สูง
กว่า
กว่าใช่
ค่ะถ้าเทียบ
อ๋อครับ
ไหมครับอืม
กับ
ครับ
อ่าใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากทุนเนี่ยรัฐบาลนะคะก็ก็เรื่องของการทำงานเนี่ยโอกาสที่จะเข้าสู่ระบบราชการซึ่งจริงๆอาจารย์ต้องเพิ่ม ว่าทางเลือก <laughs> ยังอยู่ในหน่วยราชการก็ได้เนี่ยนะคะอันนี้ก็ก็มีโอกาสนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สนับสนุนอาจารย์สุนันทาเนี่ยค่ะว่าต้องเรียนตามที่เราชอบแล้วก็สนใจนะคะ
ทีนี้ ครับทีนี้ทางอาจารย์วิเชียรมีอะไรเสริมไหมฮะ
หรือเอกชนอย่างที่วิทยากรพูดเราไปเป็นช่างตัดผมเนี่ยเราเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ basic science มาทั้งหมดและเรียนคณิตศาสตร์ด้วยเนี่ยเราเวลาเราตัดผมเนี่ยเรารู้เลยการเจริญงอกงามของผมนี่มันเป็นยังไงขึ้นมาเท่าไหร่เรารู้ว่าคนนี้ผมมีลักษณะที่มันแข็งผมอ่อนผมนุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะคัดทรงได้เราสามารถที่จะดัดแปลงได้อย่างดี
ก็คือมีคุณค่าเพิ่ม
นะ คุณมีคุณค่าเพิ่ม
ครับ
มองแล้วมีคุณค่าติดตัวเราไปแล้วเนี่ยแล้วมูลค่าเนี่ยมันจะตามมาเอง
ครับโอ้วันนี้ดีเลยอาจารย์อันนี้เป็นมุมมองที่แบบผมว่าสร้างสรรค์มากเลยคือมันคล้ายๆกับว่าอย่างนี้ไหมครับวิชาชอบกับวิชาชีพเออคือ
ครับผมคิดว่าอย่างนั้นครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเหมือนเรียนภาษาหรือเรียนวิทยาศาสตร์มันเป็นวิชาชอบและเดี๋ยววิชาชีพมาได้
ครับ อ่า ครับ มันก็ตามมา
จริงๆตัวอย่างของท่านอาจารย์วิริยะที่บอกว่าเรียนจบสาขาหนึ่งแล้วครับ
นะฮะ
ผมนี่จบวิศวะเนี่ยนั่งทำงานสื่อก็ก็จบวิศวะ
ครับผมจบเศรษฐศาสตร์ก็มานั่งทำงานสื่อเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
มัน
ทุกสาขาปัจจุบัน
ครับ
ครับ
เนี่ยเวลาเรียนปริญญาตรีเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เรียนเป็นวิชา
ครับ
วิชาชีพ
แต่แต่ผมชอบอาจารย์สุนันทาย้ำอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันน่าจะโดนเต็มๆก็คือว่าถ้าไม่ชอบอย่าเข้ามาเรียน
มันมีเบสิก
ใช่ครับ
คือผมไม่ชอบปั๊บเข้ามาเรียนนี่จบไปก็ลำบาก ชีวิตเรียนอยู่ก็ไม่สบายจบไปก็ลำบากนะฮะ